ความรวยไม่ธรรมดา ส่องโปรไฟล์อดีตสามีพอลล่า เคยซื้อสิ่งนี้ทำฮือฮามาก ออกมาประกาศข่าวสุดช็อก เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สำหรับพอลล่าเทเลอร์ เธอได้แยกทางกับสามี เอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พอลล่าได้โพสต์ระบุข้อความว่า วันนี้พอลล่าอยากจะบอกทุกคนว่า เอ็ดกับพอลล่าไม่ได้อยู่ในสถานะสามีภรรยามาสักระยะแล้วนะคะ แต่ความรักในความเป็นเพื่อน และในความเป็นพ่อและแม่ของเด็กๆยังอยู่ ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจ และเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราเสมอ สำหรับเอ็ดเวิร์ด บัตเทอรี่ อดีตสามีของพอลล่า หนุ่มคนนี้โปรไฟล์ไม่ธรรมดาจริงๆ เขาเป็นนักธุรกิจชิปปิ้งลูกครึ่งฮ่องกงอังกฤษ ความรวยไม่ต้องพูดถึง เพราะหากย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน เอ็ดเวิร์ดเคยซื้อเรือสินค้าขนาดใหญ่จำนวนสามลำ พร้อมทั้งตั้งชื่อเรือชื่อเดียวกับลูกๆอีกด้วย พอลล่าและเอ็ดเวิร์ดได้แต่งงานกันในปี สองพันสิบ มีลูกด้วยกันทั้งหมด สามคน